ตั้งแต่รุ่นคุณตาทวดนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สูตรตอนนี้กับตอนคุณตาทวดนี่ยังคงเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมแต่คือจะมียาบางตัวที่ปัจจุบันเนี่ย ทางหน่วยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่ให้ใช้แล้วเราก็ไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าที่ตัวที่เหลือเนี่ยคือเหมือนเดิมเลยแม้ว่าอุปสรรคปัญหาอย่างที่บอกว่าจะมีเรื่องของวัตถุดิบหายากขึ้น
ค่ะ อืม
บางตัวเนี่ยราคาสูงขึ้น 3-4 เท่าตัวเนี่ยนะคะแต่ว่าเราก็ยังยืนยันที่เราจะใช้สัดส่วนในการปรุงเท่าเดิมตัวยาชนิดเดิมไม่หาอย่างอื่นมาแทนเพราะว่า เราอยากจะคงตำรับยาที่สมัยก่อนเนี่ยทำไว้เนี่ยให้เหมือนเดิมเป๊ะเนื่องจาก
อืม อืม
ก็คุณพูดเป็นหมอแล้วท่านวางตำรับยาไว้เราก็ควรที่จะ
ค่ะ
คง
อืม
คุณภาพมาตรฐานอย่างนั้นไว้ค่ะ
อืม ตอนที่ทำตัวยาหอมของหมอหวานเนี่ยนะคะ มองกลุ่มเป้าหมาย ของคนที่ซื้อไว้เป็นใคร
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ยังเป็นกลุ่มของคนที่วัยกลางคนถึงวัยสูงอายุอยู่นะคะเพราะว่าคิดว่าการที่จะเหมือนกับว่า
ค่ะ อืม
พุ่งเป้าไปที่วัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่เลยเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ เร็วเกินไปไม่ใช่เฟสแรกนะคะคือเฟสแรกนี่คืออยากจะขยายการรับรู้ให้มากขึ้นก่อนเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยขายอยู่เฉพาะที่บ้านหมอหวานที่นี่
อืม อืม ค่ะ อืม
ที่หลังนี้เนี่ยที่เดียวซึ่งก็โอกาสที่คนจะรู้จักเราเนี่ยก็คือน้อยมากน้อยน้อยน้อยนะคะแต่ว่าพอเราได้ออกไปข้างนอกไปเผยแพร่แล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่
ค่ะ
ยังเป็นกลุ่มเดิมอยู่แต่ว่าขยายวงกว้างออกไปแล้วก็ผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือว่าด้วยความที่เราปรับภาพลักษณ์
อื ม
การนำเสนออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเราก็จะได้กลุ่มของ วัยทำงานวัยรุ่นหรือกลุ่มคนที่เขามีความหลงไหลในความโบราณอะไรพวกนี้เข้ามาด้วย
อืม ค่ะ อืมเพราะว่าสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปคนก็เปลี่ยนไปอย่างนี้ใช่ไหมคะกลุ่มเป้าหมายก็เปลี่ยนไป
ค่ะ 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 ค่ะ
จากเด็กวัยรุ่นแต่อาจจะชอบเรื่องของแอนทีคอะว่างั้นของโบราณ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เริ่มดูและสนใจมากขึ้น
ใช่ค่ะบางคนเนี่ยมาเนี่ยไม่ได้ ซื้อไปทานเองแต่ว่าพอเราฟังเรื่องราวเขาฟังเรื่องราวอะไรต่างๆที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยเขารู้สึกว่าตายแล้วแบบ
อืม
อยากจะซื้อไปฝากคนที่บ้านฝากคุณยายคุณแม่อะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้มีเหมือนกับว่ามีกิจกรรมในครอบครัวเกิดขึ้นด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันในช่วงที่2เดี๋ยวคุณเอช่วยเล่าสรรพคุณให้หน่อยว่ายาหอมหมอหวานเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวกลับมาฟังกันค่ะพบกันในช่วงที่2กับคนไทยเข้ม กลับเข้าสู่ช่วงที่2กับคนไทยเข้มแข็งค่ะวันนี้เราได้ทายาทรุ่นที่4ของยาหอมหมอหวานนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราคุณเอ๊ขาเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ว่า ยาหอมสรรพคุณเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะอย่างที่บอกแหละว่า ความรู้สึกของเราอะต้องเป็นลม
ค่ะ
แล้วค่อยทานยาหอมค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
สรรพคุณมันคือบำรุงหัวใจเหรอคะ
ใช่ค่ะยาหอมเป็นยาที่สรรพคุณหลักๆคือบำรุงหัวใจบำรุงลมคือ
อืม
คนโบราณเนี่ยนะคะบอกว่า เลือดลมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งสำคัญแห่งการมีชีวิตนะคะหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เลือดลมเนี่ยในร่างกายไหลเวียนเป็นปกติเนี่ยร่างกายก็จะทำงานได้ดีแต่สิ่งที่จะทำให้เลือดลมไหลเวียนปกติเนี่ยหัวใจก็เป็นส่วนสำคัญคือสูบฉีดเลือดให้ไหลเวียนในร่างกายนะคะรวมถึงว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
จริงๆแล้วเนี่ยคือนอกจากบำรุงหัวใจแล้วเนี่ยยาหอมยังที่มีสรรพคุณ
อืม
มากมายนะคะ ถ้าเป็นภาษาปัจจุบันเนี่ยคือระบบการทำงานของหัวใจนะคะก็ช่วยให้หัวใจทำงานดีระบบ
อืม
ความดัน
ค่ะ
ระบบการไหลเวียนโลหิตนะคะระบบ ทางเดินอาหารรวมถึงว่า
อืม
ระบบประสาทด้วยนะคะแล้วก็ยังจะมีที่ยังไม่ได้อย่างที่พูดไปเนี่ยก็จะมีงานวิจัยที่ออกมาสนับสนุนนะคะคือได้มีการนำยาหอมอินทจักรกับยาหอมนวโกฏซึ่งเป็นยา
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในตำรับพวกยาสามัญประจำบ้านอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เป็น
อืม
เอาไปวิจัยแล้วก็พบว่าการที่คนโบราณบอกว่ายาหอมเนี่ยมีสรรพคุณในการที่จะแก้อาการต่างๆตามที่พูดมาเนี่ยคือ มีผลตามนั้นจริง
จริงอ๋อก็ได้รับการวิจัยมา
ค่ะ ได้มาค่ะมีผลการวิจัยมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
อืม
ยาหอมเนี่ยก็ไม่ได้ทานเฉพาะว่าเป็นลมเท่านั้นนะคะรวมถึง
ค่ะ
ในสมมุติว่าคนวัยรุ่น
อืม
ทำงาน วัยรุ่นอ่านหนังสือนะคะดูหนังสือดึกหรือคนทำงานหนักเครียดอย่างเงี้ยเป็นไมเกรน
อืม
ปวดกระบอกตาทานยาหอมยาหอมก็จะช่วยแก้อาการ นี้อย่างนี้ได้ค่ะ
อ๋อคือมันไปช่วยปรับระบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ปรับสมดุล
ปรับสมดุล
การทำงานในร่างกายให้เป็นปกติมากขึ้นค่ะ
อืม ใช่อย่างเช่นพวกเราเนี่ยบางทีคนทำงาน
ค่ะ
ทำแต่เช้ายันดึกมันก็เกิดอาการเพลีย
ค่ะ
อ่อนแรง
ใช่ค่ะ
ก็ช่วยได้
ค่ะก็อย่างเดี๋ยวจะเล่าสรรพคุณของยาหอมทั้ง4ตำรับนะคะจะต้อง
ค่ะ อ๋อมีทั้งหมดสี่ตำรับเหรอคะ
ค่ะปัจจุบันที่ทำอยู่นะคะมี4 ตำรับที่บอกว่ายาหอมในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสรรพคุณอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แต่ว่าของที่บ้านเราเนี่ยก็จะพยายามจะ
ค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ
ให้คำจำกัดความของสรรพคุณแต่ละตำรับเนี่ยให้ชัดเจนเพื่อที่ว่าจะได้
อืม อืม
เลือกใช้ได้ถูกต้องตรงกับอาการนะคะอย่างยาหอมสุรามฤตตำรับนี้เนี่ยจะเป็น
ค่ะ อืม
ยาที่ช่วยแก้อาการใจสั่น
อืม
นะคะเป็นลมหมดสติแล้วก็บำรุงหัวใจ ค่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวยาสำคัญอย่างเช่นหญ้าฝรั่นนี่ก็จะเป็นเกสรของดอกไม้นะคะซึ่งดอกหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ3เส้นนะคะปลูกแถบอาหรับแถบสเปนพอเด็ดขึ้นมาแล้วก็จะเอามาชั่งเป็นกิโลขายกิโลกรัมหนึ่งก็ราคาหลายแสนอยู่อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็นำมาปรุงเป็นยาตำรับต่อไปก็จะมียาหอมอินทรโอสถตำรับนี้เนี่ยก็คือจะแก้อาการเหนื่อยอ่อนเพลียหอบไอมีเสมหะคือสำหรับบางคนที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื ม
ไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอะไรนะคะแต่ว่า
ค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่สดชื่นหลับไม่สนิทตื่นมาแล้วยังรู้สึกอ่อนเพลียอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะทานยาอินทรโอสถได้
อืม อืม โอ้อันนี้เลย
ค่ะ
รู้สึกโดนกับตัวเองทานยังไงคะ
ค่ะ ถ้าทานแบบต้นตำรับเลยเนี่ยเราจะให้เอายาเม็ดเนี่ยนะคะแช่ในน้ำต้มสุกประมาณ
อืม
3-5 เม็ดนะคะแช่แล้วก็พอน้ำต้มสุกคือน้ำที่เราต้มจนเดือดแล้วก็ปล่อยให้เป็นอุณหภูมิห้องอะนะคะ
ปล่อยให้ อ๋ออุณหภูมิห้องโอเคค่ะ
บดให้ละเอียดแล้วก็จิบรับประทานยาจะซึมซาบสู่ร่างกายเนี่ยได้เร็วที่สุดแต่ว่าถ้าไม่สะดวกเนี่ยอาจจะทานด้วยวิธีการเคี้ยวอมก็ได้นะคะแต่ถ้าคนที่ทานขมไม่ถนัดเนี่ยก็ใช้วิธีการกลืนแล้วก็ดื่มน้ำตามเหมือนยาฝรั่ง
อืม แต่ว่าในแง่ของประสิทธิภาพการออกฤทธิ์
ก็อาจจะเห็นผลช้าเร็วต่างกันไม่มากค่ะไม่มากแล้วแต่ว่าจริตบางคนชอบทานเป็นเม็ดมากกว่าบางคนชอบทานเป็นน้ำรู้สึกว่าได้รสชาติได้อรรถรสสุนทรีในการทานยาหอมนะคะ
ค่ะอืม อืม อื มอืมโอ้มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตำรับถัดไปคือยาหอมประจักษ์นี่ก็จะเป็นแก้อาการจุกเสียดแน่นท้องคลื่นไส้อาเจียนพวกขับลมในลำไส้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือจะเป็นยาหอมสว่างภพนี้จะแก้วิงเวียนหน้ามืดแก้ไข้ค่ะ
อื มแก้ไข้สวิงสวาย
ค่ะก็เป็นลักษณะของเกิดอาการร้อนๆหนาวๆคลั่นเนื้อคลั่นตัวเหมือนจะมีไข้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตั้งชื่อยานี่เป็นชื่อต้นตำรับเก่าปะคะ
ชื่อตำรับเก่าค่ะ
สว่างภพ
ค่ะคือทานแล้ว
แบบว่าสดชื่นอ๋อหน้าไม่มืด
สดชื่นมากสว่างพบเลยค่ะ
<laughs> นะคะอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นประจักษ์อืมโอเคทำไมแต่ละอันถึงจะมีตัวสีเหลืองๆค่ะอันนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ทองคำเปลวใช่ไหมคะ ค่ะ สีเหลืองค่ะค่ะที่เห็นสีเหลืองนี้จะเป็นทองคำเปลวต้องเรียน
อืม
คุณก๊อตว่า สมุนไพรเนี่ยนะคะแบ่งหลักๆเนี่ยเป็น3กลุ่มด้วยกันคือ
ค่ะ
เป็นสัตว์วัตถุนะคะเป็นพืชนะคะแล้วก็เป็นธาตุวัตถุ
อืม
ค่ะอย่างทองคำเปลวเนี่ยจัดว่าเป็นธาตุวัตถุคือเป็นสมุนไพรที่มาจากพวกแร่ธาตุต่างๆทีนี้
อืม
ทองคำเปลวที่นำมาใช้เนี่ยหลายๆคนจะถามว่าทานได้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
ใช่ทองแบบเดียวกับที่ติดพระองค์พระไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ แหมกำลังรู้ว่าจะแอบถามเอาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคำถามที่พบบ่อยมากคือบอกว่า
อืม
เราใช้ทองคำเปลวที่มีความบริสุทธิ์นะคะประมาณ
ค่ะ
98 90 คือเกือบจะ 100% ซึ่ง
อื ม
ก็จะสามารถที่จะทานได้แล้วก็ยังมีสรรพคุณในทางยาด้วยคือทองคำเปลวเป็นยาเย็นก็จะช่วยลดไข้ลดอุณหภูมิในร่างกายค่ะ
ค่ะ อื ม อืมนะอ่ะ
ค่ะ
ที่เห็นแล้วก็รูปเม็ดต่างกันไป
ค่ะก็เพื่อที่ว่าจะเป็นการแบ่งให้รู้ว่าคือสมัยก่อนคือทำยาหลายตำรับอย่างเงี้ยนะคะบางทีเดี๋ยวจะงงก็คือด้วยสีด้วยรูปทรงของเม็ดยาก็จะแบ่งตำรับไหนตำรับไหนใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวงง อ่า ก็จะแบ่งว่านี่เป็น ตำรับไหนเป็นประจักษ์นะเป็นสว่างภพนะโอ้ดิฉันชอบสว่างภพมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วแบบว่ารู้สึกว่าต้องสดชื่นเลยยังไม่ทันกินเลยนะนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้คือตัวกล่อง
ค่ะ ค่ะ
ดิสเพลย์
ใช่ค่ะ
คืออะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะก็คือ เราทำกระเป๋าใบนี้ขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าเรา ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเวลาที่เราออกไปเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องยาหอมของหมอหวานเนี่ยเราก็จะมี
ค่ะ
วัตถุจัดแสดงเนี่ยหลายชิ้นมากนะคะมีทั้งขวดยามีทั้งอันนี้เป็นส่วนประกอบของยานี้เป็นเครื่องในการมือในการปรุงยาเราก็รู้สึกว่า
อ๋อ
มันดูแลและจัดการยากแล้วบางทีเนี่ยคนมามุงเราจะเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะสื่อสารเนี่ยไม่ได้ทั่วถึงก็คิดว่า
อืม ค่ะ
ได้เข้าร่วมโครงการกับที่ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบนะคะ TCDC เขาก็เหมือนกับว่าเราได้รับเลือกให้มาพัฒนาต่อเขาก็เสนอว่าจริงๆเนี่ยproduct
อ๋อค่ะ อืม
ของเราเนี่ยค่อนข้างทำมาจบแล้วแต่ว่า
ค่ะ
น่าจะมีเครื่องมือที่ช่วยในการที่เราจะสื่อสารเพราะว่า
อืม
ใจความสำคัญเนี่ยคือเราใช้วิธีการเล่าเรื่องนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการเล่าเรื่องโดยที่ในหนึ่งชิ้นเนี่ยเป็นกระเป๋าเนี่ยเราก็ประมาณว่าเหมือนกับเราหอบหิ้วทุกสิ่งอย่างจากบ้านเนี่ยออกมาเจอคนข้างนอกคือหมอหวานอยู่ในบ้านนานแล้วออกมาเจอคนข้างนอกนะคะแล้วก็ฟังก์ชันของมันเนี่ยนอกจากที่จะเป็น
อืม ค่ะ
display เล่าเรื่องที่มาของบ้านนะคะของตำรับยาแล้วก็ตัวยาแต่ละตัวที่มีคืวามพิเศษแล้วเนี่ย
ค่ะ อ ม อืม
ก็สามารถเป็นสต็อกที่ใช้เก็บของแล้วก็ สามารถใช้ขายเวลาที่ณจุดที่มีคนมีความต้องการสนใจจะซื้อได้ด้วย
อืม อืมแต่มันก็จะสะดวกขึ้นเลย
ใช่ค่ะก็ใบเดียวรวบค่ะ
ไม่ใช่หิ้วซ้ายหิ้วขวา รวบใบปุ๊บปุ๊บกลางออกอธิบาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซื้อขายได้อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นที่มาอะไรคะ อันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบ้าน
บ้านอ๋อ
ค่ะบ้านหมอหวานหรือว่าบำรุงชาติศาสนายาไทยนะคะคือจะเป็นอาคารเก่าสร้างในปีพ.ศ.
ค่ะ อื
2467นะคะใน
ม
สมัย ช่วงปลายรัชกาลที่6นะคะซึ่ง แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะตั้งอยู่บนถนนบำรุงเมือง
ค่ะ
ค่ะใกล้ๆกับเสาชิงช้าค่ะอย่างที่บอกไปว่าคือปัจจุบันคือสมัยก่อนเนี่ยบ้านหลังนี้เคยเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งสถานที่ปรุงยาเป็นขายยาเป็นคลินิกอย่างเงี้ยปัจจุบันก็บ้านหลังนี้ก็ยังเป็นทั้งบ้านเราก็พยายามจะทำหน้าที่ที่จะให้เหมือนเดิมมากที่สุดนะคะปัจจุบันเราก็อยู่ระหว่างการที่จะปรับปรุงในอนาคตเราอยากจะปรับปรุงบ้านหลังนี้เนี่ยให้เป็นอีกหนึ่งแวะพักท่องเที่ยวในเกาะรัตนโกสินทร์นะคะเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้มาเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของแพทย์แผนไทยในสมัยก่อนแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้มาเรียนรู้กระบวนการในการปรุงยา
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ด้วยนะคะ
อืมนี่ก็คือจะเป็นเรื่องราวนี่คือรูปที่หน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งเดี๋ยวก็เราจะปรับปรุงใช่ไหมคะ
ค่ะ อยู่ระหว่างการปรับปรุงค่ะ
เร็วๆนี้ส่วนข้างล่างที่เห็นคืออะไรเอ่ย
ค่ะ ก็จะเป็นตัวยาสำคัญนะคะหลักๆที่เราใช้ในการปรุงยาหอมแต่ละตำรับนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่มีเล่าไปแล้วประมาณ2ตำรับ
อ่า ค่ะ
2ตัวนะคะ
ชะมดเช็ด
ชะมดเช็ดนะคะมี
กับ เนี่ย
อัมพันทองมีเห็ดนมเสือก็อีก2ตัวที่ยังไม่ได้เล่าก็จะมีคุลิกะเนี่ย
ค่ะ คุลิกะอืม
ค่ะ เป็น เห็นเป็นเม็ดเนี่ยค่ะเม็ดกลมๆเนี่ยค่ะคือตามตำราเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเม็ดประหลวดในถุงน้ำดีของค่างนะคะซึ่ง
ค่ะ
มีสรรพคุณ ในการช่วยขับเสลดหางวัวเดี๋ยวจะค่อยๆย้อนอธิบายว่าคือ
อืม ค่ะ
ถุงน้ำดีของข้างคืออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าพอเราไปเรียนเราก็โอ้โหคนสมัยก่อนทำไมถึงได้
โอ้ โอ้
ทราบ
ค่ะ
ว่า ข้างนะแล้วถุงน้ำด
เราต้องข้างในีแล้วเข้าไปข้างในอีก
แล้วมีประหรวดเม็ดอย่างนี้ด้วยเรียกว่าเอามาปรุงยาได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ที่บอกว่าขับเสลดหางวัวเนี่ย เพราะว่าคนที่ใกล้จะสิ้นใจเนี่ยบางทีเนี่ยโบราณเขาบอกจะมี เสมหะที่มันเหนียวเหนียวข้นๆแล้วก็พันคอทำให้หายใจไม่ออกนะคะขาดใจสิ้นใจอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดกัน
อืม ค่ะ
คุลิกาเนี่ยจะมีสรรพคุณในการช่วยขับเสมหะตัวนี้ให้หลุดออกืมาแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับว่าก็หายใจต่อได้เงี้ยต่อลมหายใจได้ค่ะ
อ ม อืม
นั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุลิกานี่มีราคาสูงมากถึงกิโลกรัมหนึ่งเนี่ยประมาณ1.2
อืม
ล้านบาท
1 กิโลล้านกว่าบาทอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังหาได้อยู่ไหมคะสมัยนี้
คือยังหาได้แต่ก็ค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อื ม
ค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ อย่างอีกตัวหนึ่งก็คืออย่างหญ้าฝรั่นอย่างที่บอกไปว่าอันนี้ก็คือเป็น ราคานี่คือแพงกว่าทองคำนะคะ
อืม
แต่ว่าสูงขึ้นทุกปีแล้วก็ราคาพวกนี้ขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยลงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้ยากก็ไม่ยากไหมหายากเหมือนไหม
หาไม่ยากแต่ราคาแพงขึ้นเรื่อยๆค่ะหาไม่ยากราคาแพงแล้วก็ที่สำคัญคือว่าเราก็คือเราก็รักษาเกรดที่เราเคยใช้เพราะว่าเราเคยอยากจะเหมือนกับให้ราคาถูกลงแล้วก็ลองไปซื้อเกรดที่
อ๋อ อาจจะลงมาหน่อยอืม
เขาบอกว่าอาจจะลงมาหน่อยนึงเนี่ยเราก็ดูแล้วว่าทั้งกลิ่นทั้งสีเนี่ยก็คือไม่เหมือนเดิมื
อ ม
เราก็ต้องเลือกใช้แบบเดิมที่เคยใช้
ค่ะอ่ะครบไปยังคะอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ก็อัมพันทองค่ะพูดไปแล้ว
อ๋อครบหมดแล้วอมรอนกับเห็ดนมแม้แต่ละอันไม่รู้จักเลยค่ะ
ค่ะ
แรกๆคุณเอทราบเหรอคะ
ไม่ทราบค่ะ
อืม
แรกๆก็คือจากที่ฟังผู้ใหญ่คุยกันแต่ว่าพอมาทราบเนี่ยตอนที่เรียนที่ไปเรียนแพทย์แผนไทยืมานะคะแล้วก็
อ ม
อย่างบางตัวเห็ดนมเสือเนี่ยตอนเรียนก็ไม่ได้ รู้ถึงตัวนี้ด้วยจนกระทั่งว่ามา ของขาดตลาด
ค่ะ
หาไม่เจอก็เริ่มเอาสิทำยังไงอย่างเงี้ยก็ไปเปิดค้นคว้าดูถึงได้รู้ว่าอ๋อที่มาคือเป็นมาจากป่าเป็นน้ำนม
อ่า